สวัสดีครับผม kruakeforecast นะครับจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับช่วงนี้ก็เป็นแบบไลฟ์สดเช่นเดิมนะครับแล้วก็สวัสดีทาง Channel YouTube kruakeforecast เลขพยากรณ์ด้วยนะครับถ้าเป็นทาง Channel YouTube เนี่ยก็ จะเป็นการนำคลิปไลฟ์สดนะครับไปลงสู่คลิปอ่า YouTube นะครับว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไง <laughs> ประมาณนี้บางทีเนี่ย คลิปไลฟ์สดเอ้คลิป YouTube ก็จะไม่ได้เต็มๆเหมือนไลฟ์สดนะเพราะว่าคุยก็จะมีการตัดอะไรไปบ้างนะครับถ้าเป็นไลฟ์สดก็จะแบบเห็นกันชัดๆเลยเนาะอ่ะโอเควันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจครับแล้วก็มีข้อคำถามขึ้นมาในชั้นเรียนเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ขอมาชั้นเรียนนะก็คือสองห้าห้าแปด สองห้าห้าแปดอ่าแล้วก็มีอ่าในชั้นเรียนก็ถามว่าเอ๊ะมันเป็นเลข อ่าพศหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะ มาคุยให้ฟังแล้วกันว่ามารีวิวให้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นยังไงสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นครูเอกขอแชร์นะครับขอแชร์ ไลฟ์สดนะครับไปยังชั้นเรียนแป๊บหนึ่งนะครับผม หลายคนถามว่าเอ๊ะครูเอกจะก็ไลฟ์ในชั้นเรียนแล้วจะส่งไปชั้นเรียนทำไมพอดีมีกลุ่มในไลน์ แล้วบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ถนัดการเปิด Facebook ไงก็ให้กดลิงก์ไปที่ไลน์มันจะเขาก็จะแบบกดลิงก์มามันจะง่ายกว่าเนาะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ตอนเริ่มต้นว่าเอ๊ะทำไมสองห้าห้าแปดมันใช่พศหรือเปล่า คือมันอย่างนี้ครับ ผมเล่าให้ฟังถึงวิธีการที่เขา ทำไมถึงใช้เลขประมาณพศเกิดพศอ่ะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนึกออกใช่ไหมว่าเออเวลาเราจะเลือกเบอร์โทรมันเป็นคนเราชอบพฤติกรรมมันชอบเลือกสิ่งใกล้ตัวนึกออกใช่ไหมครับพฤติกรรมมักชอบเลือกสิ่งใกล้ตัวอย่างเช่นพศเกิดคศเกิดวันเดือนปีเกิด เลขอะไรประจำตัวอย่างผมนะผมก็เป็นคือผมใช้ทะเบียนรถ นะครับผมอยากใช้ผมก็ใช้ทะเบียนรถเป็นเลขสี่ตัวท้ายของตัวเองไง นึกออกใช่ไหม เออและที่ผมใช้เลขทะเบียนรถเพราะว่า มันไม่ซ้ำอยู่แล้วมันไม่ใช่พศไม่ใช่อะไรมันดูแบบอะไรเก๋ๆดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ คิดอยู่เหมือนกันนะตอนจะเปลี่ยนก็ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆก็จะเปลี่ยนเลยก็คือเห็นแล้วไอ้เลขตัวเองมันเท่ดีแล้วมันก็เป็นเลขสลับอะไรผมเป็นคนชอบเลขสลับไงมันก็เลยแบบอ๋อโอเค ก็เลยเปลี่ยนมาเลยอะไรเงี้ยแต่เนื้อหาลึกๆเนี่ยไม่เล่าแล้วกันนี่แหละเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงได้ใช้กันนึกออกใช่ไหม แล้วคราวนี้ไอ้ผลที่มันสะท้อนออกมามันจะเป็นเหมือนพศหรืออะไรที่เราจำหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะได้มาฟังรีวิวกันว่าไอ้สองห้าห้าแปดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคนะครับเริ่มต้นจากที่มาที่ไปของเลขคู่นี้ไอ้เลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขสามคู่ด้วยกันก็มีสองห้าห้าสอง ห้าห้าแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะครับเลขคู่อะรีวิวเลขคู่คุยทำไปแล้วนะครับกลับไปดูกันได้นะครับในคลิปเดิมๆแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลขกลุ่มสามตัวก็จะเป็นสองห้าห้าห้าสองแล้วก็ห้าห้าแปดแปดห้าห้านะครับซึ่งสองกลุ่มนี้มีความต่างกันพอสมควรเวลาที่ครูเอกรีวิวนะแต่ความไม่ต่างคือมีเลขห้าห้าเหมือนกันใช่ไหมแต่ความต่างของรีวิวสามตัวนะก็คือมันอันนี้เป็นสองห้าอันนี้เป็นห้าแปด ความพลิกแพลงมันต่างกันแต่คราวนี้พอมาอยู่รวมกันพลิกแพลงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเลขกลุ่มนี้นะครับ ครูเอกตั้งชื่อว่าผลักดันให้เป็นไปแน่นอนว่าแรงผลักดันนะมันมาจากเลขแปดที่อยู่ท้ายอยู่แล้วแต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะพอบอกว่าหลักผลักดันก็คงเป็นสี่ตัวท้ายขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับ คนท้ายเลขแปดนะครับคนท้ายเลขแปดเนาะ มีจุดเด่นตรงที่เขาเป็นคนที่ ใจกล้าใจถึงกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำอะไรก็ตามที่เขาคิดว่าอยากจะทำณเวลานั้นด้วยความที่ว่าไม่ได้เป็นคนชอบสิ่งนั้นมาก่อนหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่แบบ แค่เดินผ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ เขาจะทำให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่คนเลขแปดท้ายเป็นนะครับแต่คราวนี้ ข้อด้อยของมันก็คือแน่นอน พอก็ทำเลยไม่ค่อยไม่ค่อยยั้งคิด เพราะคิดว่าตัวเองทำได้อยู่แล้ว เออมันคนมี power อยากทำทำเลยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ พอทำเลยปุ๊บความประมาทมีสูงกว่าเพื่อน มีสูงกว่าคนอื่นอ่ะ <laughs> จะมีเลขหนึ่งที่ครูเอกจะให้เป็นกลางๆที่แบบต้องมองทิ้งไว้ก็คือเลขศูนย์เลขศูนย์เนี่ยครูเอกจะไม่นำมาพูดในชั้นเรียนเพราะว่าถ้าศูนย์น่ะจะไปแข่งกับใครมันชนะหมดถ้ามันตั้งใจแข่งแต่ถ้ามันไปแข่งกับใครมันก็แพ้หมดถ้ามันไม่สนใจ เออเนี่ยผมก็เลยละไว้ให้ลูกศิษย์ว่าเออศูนย์นะละไว้ในฐานเข้าใจว่าตัดมันออกดูแค่เก้าตัวพอไอ้ศูนย์เนี่ยเก็บไว้ก่อน นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าใครจะเก่งกว่าแปดหรือว่าจะมีความที่แบบห้าวหาญหรือว่าขี้ลงขี้ลืมอะไรที่มากกว่าแปดก็คงเป็นเลขศูนย์แต่เนี่ยเราพูดถึงแปด แปดนี่คือสุดละในบรรดาหนึ่งถึงเก้านะครับ สุดละในเรื่องนี้พลังเยอะมากแล้วก็พอพลังเยอะคิดว่าอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรก็ทำก็ทำไปเลย อันเนี้ยสิ่งที่ต้องระวังคนท้ายเลขแปดนะเรื่องความความที่แบบ control ตัวเองไม่ค่อยได้ นะครับถ้า control ได้จบแต่ถ้า control ไม่ได้ก็จบเหมือนกัน <laughs> จบในแง่ลบ control ได้จบในแง่บวกเพราะพลังที่มีมันหลักผลักดันได้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่นะครับก็ไปในทางเชิงบวกของเลขกลุ่มนี้ได้เช่นกันแต่ถ้าเลขกลุ่มนี้นะลงท้ายแปดแล้ว control ไม่ได้นี่เละเหมือนกันนะนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นห้าแปดครับ ไอ้พลังที่เยอะๆนะมันรู้ว่าต้องใช้ยังไง คนห้าแปดส่วนใหญ่สังเกตนะครับที่ลงท้ายห้าแปดเนี่ยเขาจะหัวเร็วคิดไวแล้วก็คิดออกมาแบบ จัดลำดับอะไรในหัวได้เก่ง แต่มันเนื่องจากว่าแปดมันท้ายเวลามันทำอะไรมันก็จะแบบ มันเหมือนติดเบรกช้า แล้วยิ่งอย่างยิ่งเป็นห้าด้วยแนวคิดนี่โอ้กูเจ๋งแล้วล่ะกูคิดว่ากูคัดกรองมาเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้มันติดเบรกช้าหน่อยเพราะนั้นก็ให้ระวังความห้าวของตัวเองนะอาจจะทำเสียเรื่องได้แต่มันแต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจแปดท้ายบุ้งก็ไม่ค่อยสนใจยิ่งเป็นห้าด้วยถ้าเกิดห้าไปทางลบนี่คือไม่สนนะ ก็ทำแล้วก็ทำไปเลยดิอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นนะต้องระวังนะครับ คราวนี้ลำดับต่อมาเป็นเลขห้า นึกออกใช่ไหม แรงผลักก็มีหัวคิดก็ได้ไอเดียดีแถมเป็นคนทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์ด้วยคือเหมือนกับแบบว่าคุณไปเจอเรื่องเขาไปเจอเรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่เคยทำมาก่อนพวกปัญหาเฉพาะหน้าเล็กใหญ่เขาไม่สนใจเขาเชื่อว่าเขาทำได้ แล้วมันต้องทำได้ด้วยทำได้จนสำเร็จด้วย นึกออกใช่ไหม เออมันก็จะแบบปุ้มปุ้มปุ้มแล้วไม่ใช่เป็นคนรีบนะต่อให้คุณแปดท้ายคุณไม่ได้เป็นคนรีบแต่แค่คุณตัดสินใจทำตรงนั้นแล้วคุณก็ค่อยๆทำมันไปเรื่อยแล้วยิ่งวิธีการทำงานเป็นเลขสองด้วย ข้างหน้าอีก โอ้โหคราวนี้ มันก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะเป็นคนที่แบบถามว่าไม่ตัน ไม่ตันแต่ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ได้รีบนะไม่รีบจากคิดแต่แค่ สมมุติว่าให้เรานึกถึงเกมงูก็ได้ นึกภาพออกไหมผมนึกภาพเกมงูออกนะเกมงูของโนเกียโนเกียพูดถึงโนเกีย นี่เด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมเนี่ยนะครับ เกมงูในโนเกียแต่ปัจจุบันก็มีเกมงูที่อยู่ในเกมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเล่นกันที่มันเป็นธงประเทศไทยอะไรที่มันงูมันเลื้อยไปเลื้อยมา นึกออกใช่ไหม เออ ผมว่าสองห้าแปดมันเหมือนเกมงูอ่ะ คุณมี pattern ที่คุณต้องไล่ไล่ไล่ไป คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้จนจบเกมอ่ะ มันจะดีมาก คือผลักดันให้มันเป็นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณตายก่อนจบเกมคุณไม่ต้องสืบเลยว่าคุณตายเพราะอะไร เพราะตัวท้ายคุณนี่แหละเลขแปดมันจะผลักดันให้คุณแบบ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แต่ต้องอยู่ในกรอบไงแล้วก็วนอยู่ในนั้นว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 นอะไรเงี้ย คือถ้าวนได้ก็ดีหรือ ไม่ต้องเร็วมากอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องมีแรงผลักไม่ต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะ แล้วค่อยๆไปอันนี้จบได้เหมือนเกมงูเลเวลหนึ่งเลเวลสองอ่ะโอ้มันง่ายเต็มปุ๊บอ่ะจบ ประมาณว่า winner แล้วเป็น winner แต่ส่วนใหญ่ไปตายกินหางตัวเองไง <laughs> นี่แหละน่าจะอธิบายกลุ่มนี้ได้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นให้ระวังเรื่องของความติดประมาทความมั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถ สูงแล้วก็คิดว่าตัวเองมีความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็ได้เองอะไรเงี้ย คือเมื่อไหร่ที่คุมไม่ได้อาจจะอยู่ยากนิดนึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุมได้ โอ้คนนี้ค่อนข้างจะ perfect เหมือนกันนะครับเพราะว่า แรงผลักก็มีทำทุกอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ถ้ารู้จัก control นะผมว่าดีเหมือนกันนะครับแล้วก็คนชอบนะสองห้าห้าแปดนะครับนี่คือเลขท้ายส่วนเลขหน้านะครับบุคลิกภายนอกคนเจอเห็นเป็นคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยมาก สุภาพเรียบร้อยแต่งตัวดีเนียบเลย แต่ดัน <laughs> เวลาคุยกันแล้วดันแบบ เออคนนี้ดูดุว่ะดูเสียงดังดูแบบจริงจังเหลือเกิน นึกออกใช่ไหมครับเออบุคลิกคือภายนอกกับส่วนที่แบบพอเจอกันจริงๆจังๆอ่ะมันก็จะดูขัดกันนิดนึงแต่เขาเป็นคนที่ภายนอกดูดีนะแต่งตัวดีมากนะครับบุคลิกดึงดูดดีแต่พอคุยกันนะแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันหรือคนที่รู้จักกันเขาจะรู้สึกว่า ประมาณว่าเขาเปิดใจให้คนที่เขารู้จักได้ดีอ่ะอืมอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เราเราจะชอบหรือไม่ชอบนะครับสำหรับหน้ากับหลังบุคลิกก็ดูดีนะครับ สายนอกแต่ คุยอาจจะเป็นคนเสียงดังนิดนึงเวลาพูดนะครับ อ่ะคราวนี้มาสู่เรื่องเสริมเรื่องต่อมานะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อมาขอเป็นพูดถึงเรื่องการเงินก่อน ถ้าพูดถึงเรื่องการหาผมว่าเขาหาเงินเก่งนะช่องทางเขาชัดเจนคือเวลาที่เขาอยากจะได้สมมุติว่าเขามีงานแล้วเขาจะต้องไปทำงานสิ่งนี้ ยิ่งถ้าเป็นถ้าเป็นงานราชการหรือเป็นงานที่มันมีรายได้ประจำอ่ะ คนเนี้ย เป๊ะ ไม่เคยขาดไม่เคยโดนหักเงินหักเงินอะไรไม่เคยแต่อาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายไม่ค่อยเป็นลำดับเท่าไหร่นะครับคือคือตั้งเป้าว่าจะจ่ายอะไรมันต้องได้จ่าย แล้วบางทีมันมีเรื่องก่อนหน้าด้วยนิดหน่อยก็จะแบบโอ้ได้จ่ายเพราะเลขแปดมันท้ายเนาะยังไงก็โอ้โหจะต้องออกต้องออกคิดแต่ออกก่อน แต่คือจ่ายแน่ๆเพราะข้างหน้ามันเป็นเลขทางว่าเออถ้าจะต้องจ่ายต้องจ่ายยังไงคือจ่ายแน่เป็นคนไม่ค่อยติดหนี้ใครนะ <laughs> คือจ่ายหมดอะอันนี้ให้ระวังมันไม่มีมันไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่ก็เต็มสิบให้สักเจ็ดแล้วกันเพราะถือว่าหาเก่งเหมือนกันแต่ถ้าไม่ใช่เป็นข้าราชการนะเป็นผู้ที่แบบค้าขายผมก็ว่าเขาหาเก่ง เขาไม่ย่อท้อต่อการหาตังค์ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันเรื่องการหาบวกลบแต่ว่าให้เจ็ดเพราะว่าเวลาใช้จ่ายต้องให้ระวังว่าท้ายแปดเนาะ อ่ะนี่คือ เรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักนะครับอย่างที่ผมบอกพอมีเลขแปดปุ๊บมันก็เลขแปดเลขสองในเบอร์เดียวมันก็อาจจะเป็นคนเข้าถึงคนได้ เข้าอกเข้าใจคนได้นะครับแต่มันจะมีช่วงที่แบบอารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวินวินอ่ะ จากแปดท้ายเนี่ยมันก็จะมีบ้างนะครับเพราะนั้นคุมตัวเองให้ดี อย่าให้อารมณ์ ยักษ์ที่มาจากแปดเนี่ยมันเผยตัวเองมากเกินไปนะครับเพราะคุณน่ะถ้าเกิดอารมณ์ดีๆเนี่ยคุณดูแลใครก็ได้คุณ take care ดีมากนะครับคุณจัดการได้ทั้งหมดเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีแต่เมื่อไหร่ที่อารมณ์มันมาเหนือเหตุผลน่ะ อันนี้ให้ระวังเพราะคุณจะเชื่อว่าเหตุผลที่คุณใช้ในการแสดงออกเหล่านั้นน่ะ คุณคิดว่ามันเป็นความรักไงอันนี้ต้องระวังนะครับห้าแปดเนี่ยผม <laughs> ผมเคยเป็น <laughs> เพราะผมเคยใช้ผมเข้าใจเลขนี้เลยคือคิดไปเองอ่ะ ไม่มีใครเก่งเท่าเราในโลกนี้อะไรประมาณนี้อาการแบบนี้มันมีคิดไปเองเพราะนั้นเรื่องความรักยิ่งต้องระวังเลยมันไม่มีอะไรคิดไปเองหรอกครับความรักมันเป็นเรื่องของการเข้าอกเข้าใจอย่าคิดไปเองเนาะเออก็ ด้านความรักก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับคนที่ขอมาในชั้นเรียนเนาะก็ลองพิจารณาดูครับผมมองว่าถ้าเลขอ่ะมันมีสองด้านอย่างที่ผมเล่าไปมีทั้งบวกทั้งลบถ้าเรา control ด้านบวกได้นะครับไอ้ถ้าเรา control ด้านลบได้ด้านบวกมันก็อาจจะ ส่งเสริมให้เราเป็นแนวทางที่มันเหมาะสมก็ได้ คิดพูดทำดีแนวทางชัดเจนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีความรับผิดชอบสูงอะไรพวกเนี้ยสองห้าห้าแปดเขาก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่จะคุมไม่ได้เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันก็อย่างที่บอกไปมันก็จะมี ข้อลดทอนกันอยู่พอสมควรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคนเลขนี้นะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรนะครับ สามารถติดตามกันได้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ